สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการมาตรวจสอบดูว่า จากสูตรต่างๆ ทั้งบนและล่างที่นำเสนอไปมีสูตรไหนเข้าสูตรไหนตายครับ สูตรไหนที่จะมีโอกาสไปต่อในปีใหม่นี้นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าผลรางวัลที่ 1 ของงวด วันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับ วันที่ 1 ออก 812 519 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวออก 47 นะครับ จะเห็นได้ว่าในกลุ่มนี้คือเลขกำลังวันที่จะมาทั้งบนและล่างนะครับ ปรากฏว่า งวดแรกของปีนะครับกำลังวันผิดนะครับ ไม่เข้าทั้งบนและล่างนะครับ ซึ่งปกติที่ผ่านมานะครับเลขกำลังวันจะต้องติดอย่างน้อยนะครับ ไม่2ตัวบนก็2ตัวล่างนะครับ หรือติดทั้งบนและล่างนะครับ แต่งวดนี้นะครับ เลขที่ไม่มีในกลุ่มกำลังวันก็คือเลข4กับเลข9นะครับ ปรากฏว่าเลข9มาท้าย2ตัวบนนะครับ เลข4มาท้าย2ตัวล่างนะครับ ดังนั้นงวดต่อไปนี้นะครับเลขจะออกวันที่ 1 กุมภานะครับ ซึ่งเป็นวันพุธนะครับ เลขกำลังวันมันก็ต้องเอามาทบทวนดูนะครับ แต่ก็ยังคงต้องใช้อยู่นะครับ เพราะว่าเลขกำลังวันนี้นะครับ ชุด2ตัวนี้นะครับ มันยึดถือใช้ไปได้ตลอดนะครับ แต่โอกาสที่มันผิดพลาดนะครับ มันก็ต้องมีนะครับ มันไม่ 100% นะครับ ซึ่งในงวดปีที่ผ่านมานี่มันยังไม่ผิดนะครับ อย่างน้อยมันก็ยังเข้าอยู่นะครับ แต่งวดนี้ปีนี้เป็นงวดแรกของปีไม่เข้าทั้งบนและล่างนะครับ ก็ลองดูในงวดต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็ยังจะนำมาเสนอประกอบอยู่นะครับ แต่จะไม่ยึดเป็นตัวหลักนะครับ จาก2ตัวล่างนะครับ จากที่คำนวณให้ไปนะครับ ปรากฏว่างวดนี้นะครับ มีสูตรผิดนะครับ สูตรที่ยังเดินดีอยู่นะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ 5 6 7 มา1ตัวนะครับ สูตรนี้ตายนะครับ สูตรนี้ตายนะครับ สูตรนี้เดินต่อนะครับ ซึ่งมันเข้าชุดที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ เข้า7 4 7 7 4 นี่นะครับ ซึ่งเป็นเลขที่ผม เลข4ผมก็ให้น้ำหนักน้อยอยู่แล้ว เนื่องจากผมเอามา4กับ9ผมให้น้ำหนักน้อยเพราะผมเอามากระทบกับ เลขกำลังวันซึ่งมันไม่มี4และ7นะครับ ดังนั้นโอกาสพลาดนะครับมันก็เลยพลาดไปที่ผมไม่ได้เน้นนะครับในกลุ่มเน้นนะครับ แต่เน้น7เลข7นะครับแต่ว่าไม่ได้เอา4มานะครับ แต่ก็อยู่ในชุดที่กันไว้ที่ผมบอกว่าถ้าใครจะเล่นก็เอามาเล่นได้นะครับเป็นชุดกันนะครับ ดังนั้น2ตัวล่างในงวดต่อไปผมก็จะยืนอยู่ที่ สูตรนี้กับสูตรนี้นะครับโดยจะเอาสูตรอื่นเข้ามาประกบอีก2สูตรนะครับ เพื่อเน้นย้ำนะครับว่า โอกาส ที่จะเป็นชุด2ตัวล่างนะครับให้ได้ 100% นะครับ แต่ยังไงต้องยึดถือสูตรนี้ไว้นะครับ ซึ่งยังเดินดีต่อเนื่องนะครับแสดงว่า งวดต่อไปในปีใหม่นี้ก็ยังยึดถือใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับ2ตัวบนนะครับ จากสูตรนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ แสดงว่าสูตรนี้จะต้องปรับออกนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าเข้าอยู่ที่เลขประกบนี้ทั้ง2ตัวนะครับ ดังนั้นกลุ่มที่ให้นี้นะครับ ก็เลยต้องผิดไปนะครับ สำหรับหลักร้อย ก็ผิดนะครับ ผิดเป็นงวดแรกของปีเลยนะครับขึ้นต้นปีก็เป็น ปีใหม่ก็ผิดเลยนะครับ ดังนั้นหลักร้อยงวดนี้ผมก็ต้องปรับ ใช้สูตรอื่นมาแทนนะครับ สำหรับสูตรเด่นบน7สูตรนะครับงวดนี้ก็ยังเดินดีไม่ผิดสักสูตรนะครับ จากงวดที่แล้วนะครับ ทั้งงวดก่อนหน้านี้นะครับอย่างงวดที่แล้วเข้าทุกสูตรออก196นะครับ พอมางวดนี้นะครับ ออก519นะครับ เข้าอยู่ทุกสูตรนะครับ เข้าที่1นะครับ เข้าที่9นะครับ เข้าที่1นะครับ เข้าที่1กับ9นะครับ เข้าที่1กับ9นะครับ เข้าที่1นะครับ เข้าที่5นะครับ อย่างนั้นจะเห็นว่าที่ผมเน้นแล้วบอกว่าวันนี้จะไม่มีเบิ้ลนะครับ เพราะ เลขมันออกเน้นเป็น3กลุ่มชัดเจน มันก็มากลุ่มละตัวนะครับ เลขที่มีกำลังมากสุด0กับ1มา1นะครับ เลขกำลังรองคือ9มา9นะครับ เลขที่มีน้ำหนักเท่ากันนะครับ มาที่ตัว5นะครับ ออก519นะครับ ก็ถือว่า สูตร7สูตรนี้ยังเดินต่อเนื่องนะครับ จาก ปีที่แล้วนะครับ มาถึงต้นปีใหม่นี้นะครับ ดังนั้นในงวดต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะเอาสูตรทั้ง7สูตรนี้มาเดินต่อให้ได้ชมกันนะครับ ว่า จะเด่นอะไรนะครับ โดยจะจับแบ่งกลุ่มให้ได้เห็นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการจับกลุ่มนะครับ ในชุดที่ผมจับให้เป็น3ตัวโต๊ดนะครับ ก็เข้าอยู่ที่ชุดที่ผมไม่ได้เน้นนี้นะครับ เข้าอยู่ที่ชุดนี้นะครับ เป็น3ตัวโต๊ดนะครับ ดังนั้น ในงวดต่อไปนี้1 กุมภาผมก็จะยังยืนสูตรทั้ง7สูตรนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ติดตามนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ เมื่อผมลงคลิปใหม่ๆแล้วนะครับ งวดต่อไปท่านจะได้รับทราบและเข้ามาดูและเอาไปพิจารณาครับ สำหรับ เด่นคู่โต๊ดนะครับ งวดนี้นะครับ เด่นคู่โต๊ดงวดนี้ ผิดนะครับ ซึ่งมันก็เดินดีมาตลอดอย่างน้อยเข้ามาอย่างน้อย2ตัวนะครับ แต่งวดนี้เข้าแค่ตัวเดียวนะครับ เข้าที่1นะครับ แต่ชุดที่ผมจับให้นะครับ ว่าหากกรณี ใน4ตัวนี้นะครับ มาแค่ตัวเดียวนะครับ เด่น3ตัวโต๊ด ซึ่งผมจับให้นะครับ ผมเน้นที่159นะครับ ดังนั้น ในเด่นคู่โต๊ดเนี่ยงวดนี้นะครับหาก ท่านไหน เล่นตามที่ผมจับไว้ให้นะครับ เลือกตรงกันนะครับ ก็มีโอกาสถูกในงวดนี้นะครับ เพราะผลรางวัลออก519นะครับ สำหรับ เด่นคู่โต๊ดนี่ งวดต่อไปนี่ผมก็ยังจะเอามานำเสนออยู่นะครับแต่จะไม่เน้นเป็นตัวหลักนะครับ แต่จะใช้เป็น เพียงตัวประกอบนะครับ ซึ่ง มันก็ยังมีโอกาสที่จะเข้าอยู่นะครับ ความเป็นไปได้มีอยู่นะครับอย่างที่ผมจับไว้ให้นี้นะครับ สำหรับแนวคิด2ตัวล่างนะครับ ปกติมันก็เดินดีนะครับพอผมเอามานำเสนอเผยแพร่นะครับซึ่งตอนแรกผมก็ไม่เอามานะครับซึ่งมา เอามาเสนอเผยแพร่ตอน สรุปล่างนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ ผิดเพี้ยนไปเลยนะครับ ปรากฏว่ามัน ออกอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับออก4กับ7นะครับ ตัวประกบนี้ไม่ออกนะครับ แต่ผมก็ยังจะใช้ มาเป็นตัวประกบอีกนะครับ โดยเฉพาะบางสูตรนะครับสูตรสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ในงวดต่อไปนี้ผมยังจะใช้อยู่นะครับ โดยมาประกบกับ ชุดเด่นนะครับ ของสูตรนี้นะครับ ยังไงก็ติดตามนะครับซึ่งคลิปต่อไปนี้ผมจะเอา2ตัวล่างมานำเสนอก่อนนะครับแล้วก็จะตาม ด้วยเด่นบนตามสูตร7สูตรนะครับซึ่งผมจะเพิ่มสูตรขึ้นมาอีกสูตรหนึ่งเป็น8สูตรนะครับ ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับแล้วเอาไปพิจารณานะครับแต่เนิ่นๆนะครับ เอาไปประกอบกับ หลักการคิดของ ท่านนักคิดท่านอื่นด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าผม ก็พูดแต่แรกแล้วว่าเลขดับงวดนี้นะครับมันก็ ยึดถือไม่ได้นะครับซึ่งหลายสูตรงวดนี้ให้ดับล่างคือดับ4นะครับ แต่ผมไม่เน้น4นะครับ ผมเอามาแค่เป็นเพียงตัวประกอบนะครับ ซึ่งผมให้น้ำหนักที่5 6 7นะครับ แต่เอา4เป็นเพียงแค่ตัวประกอบนะครับไม่ได้เน้นให้นะครับ แต่ท่านใดที่มีโชคก็คงจะเรียกเอาไปเล่นนะครับก็คงจะถูกรางวัลนะครับ สำหรับ4เลข4ที่ผมไม่เน้นก็เนื่องจากผมไปยึด ตัวกำลังวันเลข เด่นคู่กำลังวันนะครับซึ่งไม่มี4กับ9นะครับ ผมเลยให้น้ำหนักน้อยทั้ง4ทั้ง9ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นั้นงวดต่อไปนี้นะครับก็คงจะดูว่า เลขที่ออกวันพุธนะครับ เลขกำลังวันก็คือ4กับ9นะครับ ก็ดูว่าเลขที่ไม่มีในกำลังวันของ4กับ9เป็นเลขอะไรนะครับ ก็จะเอามาเป็นตัวรองตัวกันอย่างเช่นงวดนี้นะครับ ก็จะเอามากันไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับสำหรับ การคิดคำนวณในแนวทางของผมนะครับซึ่งจะเป็นการคิดย้อนหลัง3งวดนะครับ โดยแนวคิดนี้อาจจะต่าง จากนักคิดท่านอื่นนะครับ ก็เพื่อให้ท่านได้เอาแนวคิดของผมไปประกอบกับ แนวคิดของ ท่านนักคำนวณท่านอื่นนะครับ เพื่อจะได้มีโอกาสที่ได้ตัวที่แม่นที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมาพูดคุยเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมานำเสนอ2ตัวล่างนะครับ โดยปรับสูตรใหม่นะครับโดยยึดสูตรเก่าที่เดินอยู่นะครับ และเอาสูตรใหม่แทรกเข้ามานะครับเพื่อท่านจะได้เอาไปพิจารณาและเตรียมตัว เสาะหานะครับ เลขที่ ท่านถูกใจมาไว้นะครับ เสี่ยงโชคนะครับ ก็คงรบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็คง มาพูดคุยเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ